สวัสดีครับทุกคน วันนี้มันก็มีคำถามมาจาก Facebook Fanpage นะครับแล้วก็กลุ่มรู้ทันประกันภัย ว่ากรณีที่รถเราเนี่ยเป็นฝ่ายถูก และคู่กรณีไม่มีประกัน รถเราเองก็ไม่มีประกันเช่นกันนะครับ ทางตำรวจเนี่ยลงความเห็นว่าเราเป็นฝ่ายถูก คู่กรณีเป็นฝ่ายผิดและยอมรับว่าประมาท ดังนั้นสิทธิในการเรียกร้องค่าเสียหายของเราเนี่ยจึง มีต่อคู่กรณีนะฮะแต่ประเด็นก็คือคู่กรณีไม่มี แล้วก็ไม่หนี แล้วก็ไม่จ่าย เราจะทำอย่างไรได้บ้าง ให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่ากรณีลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็น ความผิด ทางแพ่งนะครับ ซึ่งทางคู่กรณีเนี่ยจะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับเรา โดยจะไม่มีโทษทางทางอาญาหรือเกี่ยวกับเรื่องของการจำคุกนะครับ เพราะว่าการกระทำโดยประมาททำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย อันนี้เป็น ความผิดทางแพ่ง ดังนั้นก็จึงต้องมีการเจรจา เพื่อจ่าย ถ้าจ่ายได้ก็จบนะกรณีที่เจรจากันไม่ได้จ่ายไม่ไม่จ่ายนะครับ มันก็ต้องใช้สิทธิ์ ทางศาล นะก็คือจะต้องฟ้องร้องจ้างทนายความฟ้องดำเนินคดี เมื่อศาลตัดสินเนี่ย ว่าเราเป็นฝ่ายถูก ศาลก็จะ ตัดสินพิจารณาให้คู่กรณีเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายตามที่เราฟ้องนะฮะแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าพนักงาน บังคับคดีก็จะสืบทรัพย์ แล้วก็ถ้ามีทรัพย์ก็ขายทอดตลาด แต่กรณีที่ถ้าเกิดว่าไม่มีทรัพย์สินใดๆให้ยึดให้ขายทอดตลาดนะครับ ก็มีค่าเท่ากัน ก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันครับ ถามว่าทำยังไงได้บ้าง ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ กฎหมายบ้านเราก็เป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยรถเราถ้ามีประกันแล้วเกิดอุบัติเหตุถือว่าโชคดี นะฮะรถคู่กรณีเป็นฝ่ายผิด ถ้ามีประกัน รถเราจะมีหรือไม่มีประกันก็ตามนะ เราก็ถือว่าเราโชคดี เพราะว่าเราสามารถที่จะเรียกร้อง ความเสียหายทางแพ่งต่างๆ จากประกันของรถคู่กรณีได้ ไม่ว่าเรื่องของค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถยนต์ระหว่างซ่อม หรืออื่นๆนะฮะอันนี้ก็เรียกร้องได้ ดังนั้นเนี่ยการทำประกันภัยเนี่ยมันเป็นการซื้อ ความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับ กรณีนี้เช่นเดียวกันถ้าหากว่า ทางบริษัทประกันภัยสวมสิทธิ์ต่อไปเรียกจากคู่กรณี คู่กรณีบอกว่าไม่มีครับไม่หนีแล้วก็ไม่จ่าย มันก็อยู่ในสภาพเดียวกับเราแหละครับ ทางบริษัทประกันภัยก็ทำอะไรไม่ได้เช่นเดียวกัน